สวัสดีครับ นี่ก็เป็นวิดีโอพิเศษนะครับ ที่ผมจะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ รู้กันอย่างทั่วถึงนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็จะเจอ เว็บไซต์นี้ก็ปาเข้าไปร่วมปีกว่าๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า ในเว็บไซต์เนี่ยนะครับ จะมีธีมต่างๆของ WordPress นะครับ ให้เลือกอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ แต่ละธีมมันก็สวยงามมากๆนะครับ เราจะใช้ทำในส่วนที่เป็น e-commerce ก็ได้นะครับ นี่ครับ โอ้โห หรือจะทำเป็นมัลติมีเดีย เว็บไซต์นะครับ นี่ครับสวยงาม ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆดูเป็นแบบ professional มากๆเลยนะครับในการสร้างเว็บไซต์ โดยใช้ธีมเหล่านี้เข้ามาช่วย อีกแรงนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่ง แล้วก็ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายของเพื่อนๆในการที่จะจ้าง webmaster ให้ทำเว็บไซต์ให้เพื่อนๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถทำได้เอง ทั้งหมดด้วยตัวเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องจ้าง webmaster ทำแม้แต่น้อยเลย ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ ผมเคยจ้างทาง webmaster ให้ทำเว็บไซต์นะครับ ปาเข้าไปก็ร่วม 15,000 บาทนะครับ ตอนนั้นคือไม่มีประสบการณ์เลย ในการทำเว็บไซต์ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ ก็เสียเงินค่าประสบการณ์ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก แล้วก็วิธีการที่จะสร้างเว็บไซต์อย่าง ที่จะเป็นแบบ professional ให้แบบง่ายๆ ซึ่งธีมเหล่านี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ จะอยู่ที่ 39 ดอลลาร์ ถ้าเพื่อนๆสนใจ ธีมเหล่านี้นะครับ ก็ คลิกที่ปุ่ม Sign up today ตรงนี้นะครับ 39 ดอลลาร์ ก็ตีไปเป็นเงินไทยก็ประมาณคูณ30 33 เข้าไปก็ตีไปประมาณ 1,000 ต้นๆนะครับ ซึ่งเทียบกับ การที่จ้าง webmaster ทำเนี่ย ก็ ต่างกัน โอ้ ไม่รู้กี่เท่าเลยนะครับ 10-20 เท่าเลยนะครับ ประหยัดมากๆ โอ้นี่ครับ จะเห็นว่า สวยงามมาก ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ซึ่งวันนี้จะเน้น ทำเป็นแกลเลอรี่โชว์รูป เน้นโชว์รูปนะครับ ทีม demo โอ้โห จะเห็นว่า ดูแบบ professional มากๆ โอ้โห ครับผมก็พาเพื่อนๆมาทัวร์ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ